เรื่องกล้วยๆ ราชบุรีก็มีเหมือนกัน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูเรื่องกล้วยๆ ที่หมู่บ้านบางกล้วย ตำบลจอมประทัด อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่เบญจมาศเพียงแจ่มจิตนะคะ ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตำบลจอมประทัดอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะมารู้จักเส้นทางกล้วยอบม้วนนะคะ ว่ากว่าจะมาเป็นกล้วยอบม้วนในวันนี้ที่ทุกคนรู้จักมีเส้นทางประวัติการเป็นมายังไงนะคะ ค่ะพี่เบนสวัสดีค่ะ วันนี้หนูต้องขออนุญาตมาขอความรู้เกี่ยวกับกล้วยอบม้วนนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมายังไงถึงได้มาเป็นกล้วยอบม้วนในวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ความเป็นมาของกล้วยอบม้วนนะคะก็จากเดิมเนี่ย หมู่บ้านบางกล้วยของเราเนี่ยมันจะมีกล้วยเยอะนะคะเพราะว่าเราจะปลูกแซมกับในสวนมะพร้าว แล้วก็เป็นรายได้เสริมของชาวสวนที่นี่ ทีนี้พอมาถึงช่วงที่ หน้าผลไม้เยอะกล้วยก็จะมีราคาถูกขายไม่ได้ เราก็เลยมามองว่าเราน่าจะแปรรูป กล้วยตัวนี้ให้มันมีราคาแล้วเพราะเวลาสุกแล้วเนี่ยมันก็ต้องทิ้งถ้าขายไม่ได้เนี่ย
เส้นทางกล้วยอบม้วนที่ไม่กล้วยเลยสำหรับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านบางกล้วย ตำบลจอมประทัด อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี ทั้งที่ในชุมชนมีต้นกล้วยมากมาย
เราก็เลยมีความคิดว่าเราจะมาแปรรูป จะแปรรูปอะไรดีให้มันอยู่ได้นานๆก็ครั้งแรกก็คิดว่าจะเป็นกล้วยตาก นี่กล้วยตากเขาบอกว่าทำยากเราก็มองไม่ยากแต่เราไปศึกษาจากที่อื่นๆแล้วมันทำยาก
เรื่องกล้วยแต่ไม่ได้กล้วยเสมอไป
เราก็เลยพลิกกลับมาใหม่ว่า เราน่าจะเป็นกล้วยอบม้วนดีกว่าเพราะว่ากล้วยอบม้วนเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำ
โครงการแรกที่เราได้เป็นโครงการชื่ออะไรคะ
ก็พอดีโครงการ9101มาเมื่อปี 2560 เนาะ เราก็เลยรวมกลุ่มกันเพราะว่าโครงการ 9101 เนี่ยมันจะมีหลักเกณฑ์ว่า ต้องรวมกลุ่มในรูปของตำบลหมู่บ้านไม่ได้เราก็เลยชักชวน สมาชิกที่ทำเกษตร รวบรวมกันมาแล้วก็มาพบปะพูดคุยกันว่าเนี่ยเราจะแปรรูปกล้วยนะ ก็สมาชิกทุกคนก็ให้ความร่วมมือโครงการนี้เข้ามาเนี่ยก็เขียนโครงการเข้าไปเราก็ได้งบประมาณมา ประมาณเกือบ 400,000 ครับเพราะว่ามาซื้อตู้อบซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เริ่มจากที่เราไม่เป็นเลยไม่เคยรู้เลยว่ากล้วยอบม้วนทำยังไง ก็ได้ไปศึกษา ของกลุ่มตำบลใกล้เคียง มาบ้างนิดหน่อยแล้วก็เราก็ต้องมาปรับ แล้วก็มาเรียนรู้ว่าอันไหนกล้วยอันไหนที่จะเหมาะสุกขนาดไหนกล้วยพันธุ์ไหน ที่มีความเหมาะสม ก็เรียนรู้ลองผิดลองถูกกันมา
ก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะคะเนี่ย
ประมาณ3 ปี
อืม 3 ปีนะคะ
3 ปี ค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อได้โครงการมาแล้วนะคะพี่เบญจมาศมีการรวมกลุ่มยังไงคะถึงได้มาเป็นกลุ่มนี้ทุกวันนี้ค่ะ
ก็เราก็จะชักชวนสมาชิกที่เขาสนใจนะคะว่า ต้องการที่จะมีอาชีพเสริม มีรายได้เสริม แล้วก็เป็นเกษตรกร
ค่ะ
ที่เขาปลูกกล้วยนะคะ แล้วก็ มาร่วมมือกันทำไปขายได้บ้างไม่ได้มั่งแต่ครั้งแรกเนี่ย ที่เราเริ่มทำเนี่ยขายดีขายทุกวันคือต้องจองอ่ะต้องจองออเดอร์อะ เลยทำให้สมาชิกทุกคนมีกำลังใจที่จะทำ
แล้วสินค้าช่วงแรกๆมีเสียหายบ้างไหมคะ
ทีนี้พอทำไปแล้วเนี่ย ก็เสียไหมถามว่าเสียไหมเสียทิ้งเยอะเพราะว่าเรายังไม่มีความรู้ตรงนี้
ค่ะ
เราก็คือสมาชิกทุกคนเนี่ยต้องคุยกัน ว่าเนี่ยอย่างรอบที่แล้วเสียเนี่ยรอบหน้าเราจะทำอย่างไร กล้วยสุกระดับไหนที่ใช้ได้กับใช้ไม่ได้คือสมาชิกทุกคนต้องมาเรียนรู้ร่วมกันหมดแล้วก็ เวลามีปัญหาเนี่ย เราไม่ได้หนีปัญหาแล้วเราก็ไม่ต้องโทษใครทุกคนนี่ ต้องคิดว่าตัวเองผิดกันทั้งหมดทั้งกลุ่มเลย
แม่บ้านเกษตรกรบ้านบางกล้วย เป็นการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ตำบลจอมประทัด อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี ซึ่งสมาชิกทุกคนในกลุ่มมีความสามัคคีกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การผลิตกล้วยแต่ละครั้ง สมาชิกในกลุ่มมีการแบ่งหน้าที่กัน ปัญหาของกลุ่มมีอะไรบ้างคะ
คือมีปัญหาอุปสรรคในการทำงาน นะครับไม่เหมือนผู้ชายที่มีกำลังมากกว่านะครับเมื่อ ทำงานในส่วนของเครื่องทุบที่ใช้ด้วยมือนะครับก็จะใช้แรงงานเยอะแล้วก็อีกประเด็นคือมันจะมีการกระเด็นเลอะ นะครับทำให้ผู้ที่ทำงานร่วมกันนะครับ เลอะแล้วก็เปื้อนนะครับในการทำงาน
อุปสรรคของกลุ่มมีอะไรบ้างคะ
กลุ่มจะมีสมาชิกที่เป็นผู้ชายน้อยนะครับแล้วก็มีสมาชิกที่เป็นผู้หญิงเยอะนะครับทำให้การทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้แรงงานการ ที่จะต้องขนของหนักๆนะครับเป็นไปด้วยความยากนะครับจึงต้องอาศัยเครื่องทุ่นแรงนะครับที่จะลด ในส่วนของที่จะใช้แรงงานลงนะครับเมื่อได้เครื่องทุบไฟฟ้ามานะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อฝ่ายชายไม่สามารถที่จะทำงานในส่วนที่ทุบกล้วยให้ได้ตามลูกขนาดได้นะครับก็จะมีในส่วนของผู้หญิงนะครับมาปรับเปลี่ยนนะครับที่จะทำงานในเรื่องของเครื่องทุบไฟฟ้าได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
ข้อแตกต่างระหว่างเครื่องทับกล้วยด้วยมือ กับเครื่องทับกล้วยแบบอัตโนมัติ
ข้อแตกต่างนะคะ คือเครื่องเก่า ค่อนข้างอันตรายในการใช้ เพราะว่าเวลาใช้ถ้าเกิดว่ามือลื่นการจับกล้วย ก็จะเกิดปัญหาคืออาการลื่นของมันจะทำให้เกิดอันตรายการนิ้วแตกได้ แล้วก็เวลาใช้ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะไม่ค่อยจับ แล้วข้อส่วนเครื่องใหม่ที่ได้รับ มีข้อดีก็คือไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ แล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดแรง แล้วก็ไม่อันตรายค่ะ
เมื่อก่อนมีการผลิตสินค้าเป็นยังไงบ้างคะ
เครื่องทับกล้วยอัตโนมัตินะครับ ก็จะได้ในส่วนของที่จะได้ปริมาณนะครับในการทุบที่มากขึ้น แล้วก็เวลาทุบนานๆก็ไม่ปวดเมื่อยร่างกายนะครับทำให้ผู้ทุบสามารถลดกำลังนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง และวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ตำบลจอมประทัด อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี ได้ร่วมกันพัฒนาเครื่องทับกล้วยแบบใช้แรงงานคน เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติ ซึ่งทำให้สามารถประหยัดเวลาแรงงานได้ผลผลิตที่มากขึ้น
ค่ะก็บรรจุภัณฑ์ของที่นี่นะคะก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์แบบไหนคะพี่เบน
ก็ครั้งแรกที่เราเริ่มทำก็จะใช้บรรจุภัณฑ์ที่เราคิดกันเองสื่อง่ายๆ ก็มีรูปกล้วยมีอะไรง่ายๆว่าเป็นกล้วยอบม้วนจอมประทัดเพราะตอนนั้นเขาให้ชื่อเนี่ยเป็นชื่อตำบล
ค่ะ
ให้ชื่อหมู่บ้านไม่ได้ ก็เลยใช้แบบง่ายๆแล้วก็อาศัยว่าเรา ต้องการเร็วอ่ะ
ค่ะ
ก็ขายเรื่อยมาจน ปีที่2ทางมหาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงอ่ะก็เข้ามาช่วยในการออกแบบ
ค่ะ อ๋อ
บรรจุภัณฑ์ให้
ก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ช่องทางการขายของพี่เบนเนี่ยค่ะมีกี่ช่องทางการขายคะ
ก็มันจะมีขายตรงให้ลูกค้าที่มารับเองที่กลุ่มนะคะแล้วก็
ค่ะ
ขายออนไลน์ แล้วก็ จะมีลูกค้าส่วนใหญ่ บางส่วนที่เขามารับแล้วเอาไปขายบรรจุอีกทางหนึ่งแล้วก็ที่หลักๆตอนนี้ที่เราจำหน่าย ได้ค่อนข้างเยอะก็คือบริษัทไปรษณีย์ไทย
ค่ะ อืม
ซึ่ง ก็ได้รับความการสนับสนุนจากมหาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงช่วยแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
ให้เรา ไปประสานกับบริษัทไปรษณีย์ไทยให้นำสินค้าของเราเนี่ยขึ้นเว็บของไปรษณีย์ ก็ได้รับ ผลตอบแทนค่อนข้างเยอะเพราะว่าออเดอร์จะมาทางระบบออนไลน์เขาจะสั่งตรงเลยแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ไปรษณีย์ไทยเนี่ยก็จะสั่งให้เราเอาไปส่งเขาก็จะเป็นคนจำหน่ายให้เรา ค่ะ
ก็ถือว่าหลากหลายช่องทางในการขายสินค้าของเราก็คือเป็นที่รู้จักกันเยอะแล้วนะคะตอนนี้ค่ะพี่เบนคะขั้นตอนในการทำกล้วยอบม้วนของเราเนี่ยค่ะมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เราจะต้องหากล้วยนะคะเพราะว่ากลุ่มของเราเนี่ยจะ ใช้กล้วยจาก ในกล้วยพื้นถิ่นกล้วยพันธุ์พื้นเมืองนะคะเป็นเขาเรียกพันธุ์กาบขาว ซึ่งจะมีความโดดเด่นก็คือไส้เหลืองแล้วก็จะไม่มีเมล็ด
อืม
นะคะแล้วก็ จะให้สมาชิกทุกคนเนี่ยนำกล้วยมาที่ศูนย์ เพื่อ มาทำให้ สุกให้เขาสุกแล้วก็นำมา ปอกเสร็จแล้วเราก็จะนำไปทุบ เสร็จแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปร่างที่เราต้องการตามขนาดที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าเตาอบ ด้วยไฟ 60 องศาเป็นเวลา 6 ชั่วโมง นะคะ 6 ชั่วโมงเสร็จเนี่ยเราก็ จะทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัว 1 คืน
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมาแซะ กลับข้างเพื่ออบอีกครั้งหนึ่งประมาณ 30 นาที แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้เขาเย็นเย็นแล้วเราถึงจะมาม้วนใส่กล่องเพื่อจำหน่ายนะคะ
นี่ก็เป็นกล้วยอบม้วนนะคะ ที่เราบรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็กล้วยอบม้วนของเราเนี่ยตอนนี้เราผ่าน มาตรฐานอย.แล้วนะคะช่วงนี้กำลังดำเนินการขอ หมายเลขอยู่นะคะ
อันนี้วันนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะนำส่งไปรษณีย์นะคะเดี๋ยวฝากน้องๆไปส่งด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะงั้นในวันนี้เราไปส่งกล้วยกันเลยดีกว่าค่ะ
เส้นทางจากตำบลจอมประทัดเข้าสู่ตัวเมืองราชบุรี เพื่อนำสินค้าไปส่งมีระยะทาง 15 กิโลเมตร หรือเราขับรถเพียง 20 นาทีก็ไปถึงสถานีแล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไปรษณีย์แล้วนะคะ เราก็นำกล้วยอบม้วนมาส่งให้กับไปรษณีย์ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไปรษณีย์จังหวัดราชบุรีนะคะ เราก็อยู่กับคุณพี่
ทัชพลปัญญาชัยรักษาเป็นผู้ช่วยหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะ ค่ะ หนูขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับการนำกล้วยอบม้วนเนี่ยค่ะ มาวางขายที่ไปรษณีย์ค่ะ
ครับคือไปรษณีย์ไทยสนองนโยบายรัฐบาลในเรื่องสนับสนุนสินค้าชุมชน และเราก็ได้ข้อมูลว่าที่อำเภอวัดเพลงเรามีสินค้าชุมชนที่จำหน่าย แล้วก็อยากให้การสนับสนุน แล้วก็มีข้อมูลส่วนหนึ่งรับทราบมาจากมหาลัยราชภัฏ จอมหมู่บ้านจอมเมืองเราที่ว่าเข้าไปสนับสนุนโครงการในการช่วยในเรื่องของการแปรรูปทางไปรษณีย์ราชบุรีก็เลยเข้าไปดูข้อมูล ว่าสินค้าตัวนี้พอที่จะทางไปรษณีย์ไทยจะช่วยอะไรได้บ้างก็พบว่าสินค้านี้ สามารถช่วยได้ก็เลยไปรับมาจำหน่ายและเราก็รับมาจำหน่ายที่ไปรษณีย์ราชบุรีด้วยครับ
ค่ะ ก็ อันนี้ก็คือเป็นกล้วยอบม้วนจากชุมชนบางกล้วยนะคะ ค่ะ อันนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้พวกหนูแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเส้นทางกล้วยอบม้วนด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ใครที่สนใจจะสั่งซื้อสินค้าเราติดต่อทางไหนได้บ้างคะพี่เบน
ก็ติดต่อได้โดยตรงที่กลุ่มเลยนะคะ กลุ่มเนี่ยตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลจอมประทัด อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรีนะคะ เบอร์ติดต่อก็คือ 0895502852
ขอขอบคุณสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณประจำปี 2563 ในการดำเนินแผนการยกระดับคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจท้องถิ่นในภูมิภาค ด้วยองค์ความรู้ภูมิปัญญา และนวัตกรรม ภายใต้แผนการส่งเสริม การนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์พื้นที่ เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนดำเนินงานโดยสำนักงานอุทยานวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี ปรับปรุงพัฒนาเครื่องทับกล้วยสแตนเลส ระบบเปิดปิดแผ่นสแตนเลสอัตโนมัติ ของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ตำบลจอมประทัด อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี
ขอขอบคุณภาครัฐนะคะ แล้วก็มหาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่มอบเครื่องทุบตัวใหม่มาให้ทำให้เราได้ทำงานได้เร็วขึ้น และก็มีประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับในฐานะตัวแทนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตำบลจอมทัดนะครับ ต้องขอขอบคุณหน่วยงานนะครับที่ ผลิตเครื่องกล้วยผลิตเครื่องทับกล้วยอัตโนมัตินะครับ มาให้กับทางกลุ่มได้ทำงานนะครับ สามารถในเรื่องของ ลดพลังงานของคนนะครับ แล้วก็สามารถทำให้การทุบกล้วย ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของกลุ่มก็ขอขอบคุณในที่นี้ด้วยนะครับ
และแล้วเส้นทางกล้วยอบม้วนก็ผ่านอุปสรรคได้ด้วยดี นี่แหละเรื่องกล้วยๆที่ไม่กล้วยเลย